ข่าวเด็ด789 ราชสิงห์ปะทะยอดไอคิว ราชสิงห์นายกแหลมทองโคกสูง ได้คิวดวลยอดไอคิวอพิมลศรีในพิกัด 141 ปอนด์ศึกมวยมันวันศุกร์วันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ณเวทีมวยรังสิตไฟต์นี้ยอดไอคิวจะคว้าชัยประเดิมสีเสื้อใหม่ได้หรือไม่ หรือราชสิงห์จะขย้ำคาบ้านศุกร์นี้มีคำตอบ เพชรนิรันดร์ได้เทคนิคเพียบ เพชรนิรันดร์ดาบลันสารคามซ้อมดีไม่มีหมด ลั่นย้ำแค้นไก่ป่าพอวิเศษยิมในศึกมวยมันวันศุกร์วันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ที่เวทีมวยรังสิตโดยที่ผ่านมาได้เล่นเชิงซ้อมปล้ำกับแสงมณีสองกาแฟ muaythai ได้เทคนิคมาเยอะเลยตนเคยพลิกเอาชนะไก่ป่ามาแล้วเมื่อวันที่ 5 มีนาคม ไฟต์นี้มั่นใจย้ำแค้นได้อีกครั้งแน่ เพจมวยเด็ด789 และช่อง 2 for you 24 ถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป เจ็บหนักสุดในชีวิต ลำน้ำมูลเล็กทีเด็ด 99 เผยหลังเอาชนะมาเทียสเซเว่น muaythai ลงมาได้ บอกไฟต์นี้เจ็บหนักสุดในชีวิต ครั้งหน้าขอพิกัด 133 ถึง 134 ปอนด์นะครับ สงสารคนที่เล่นผมหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า ที่ผมต่อยมวยเพราะผมยังรัก muaythai และศรัทธาใน muaythai และยังรักคนที่เชียร์ผมและคอยติดตาม แต่เมื่อคืนผมต่อยแย่มาก เมื่อคืนผมนอนคิดทั้งคืนว่า ผมต่อยได้แค่นี้หรอ ต่อยแย่จัง สงสารคนที่เล่นผมจังเลย ถ้าไฟต์หน้าผมยังต่อยแย่แบบนี้อยู่ ผมก็คงต้องขอจบชีวิตการต่อยมวยไว้แค่นี้แหละครับ เอาละขอคนละหนึ่งเม้นให้กำลังใจหนึ่งล้านเล็กกันหน่อยครับ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน